ก็กินแม่งไปเถอะกินไปมัน7-8 ขวดตัดภาพไปทีเนี่ยอย่างเงี้ย
สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านครับผม กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่วงเวลาดึกๆแบบนี้ครับผม วันนี้ครับผมมีแขกรับเชิญพิเศษอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่จะมาให้สัมภาษณ์ในค่ำคืนนี้ครับผม ขอต้อนรับพี่กายครับพี่กายสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดคุยประสบการณ์การดื่มเหล้าเบียร์กับพี่กายครับผมนะว่ามีความเป็นมาไงเริ่มต้นยังไงนะครับผม
ได้ครับ
ครับผมตอนนี้พี่กายอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้26 26 ใช่ครับ26ปีนี้
26 อ๋อครับผมทีนี้เนี่ยพี่กายย้อนกลับไปอดีตครับพี่กายมีจุดเริ่มต้นยังไงในการดื่มสุราครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่
จริงๆมันถามว่าย้อนกลับไปมันถามว่าถามตัวพี่ว่า กินเหล้าตอนไหนเหรอครั้งแรกก็คือแบบว่ารุ่นพี่ก็ในคณะสีแบบว่าอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยชวนกินแต่เราก็ไม่กินอยู่แล้วกินไปกินมามันเริ่มแบบว่า
อืม อ๋อ
ดีกรีด้วยความว่าเฮ้ย อ่ะแบบว่าเฮ้ยมึงไม่หมดอ่ะ
<laughs>
เออเราแบบว่าด้วยความที่เราแบบว่าเราก็เฟี้ยวๆง้อๆแบบ
อ๋อ ตอนนั้นมไหนครับประมาณ
ตอนนั้นมสามกำลังเฟี้ยวๆเลยคือเสียไม่ได้เงี้ยก็คือต้องกินกินไปกินมาก็เท่านั้นแหละ
มสาม ว่า เป็นเหล้าหรือเป็นเบียร์ครับ
เป็นเบียร์เป็นเบียร์ครับใช่ใช่
เบียร์ใช่ไหมครับ ตอนนั้นคือก็คือครั้งแรกเลยดื่มเบียร์ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยดื่มเบียร์ครั้งแรกเลยครับ
อ๋อสามอายุประมาณไหนตอนนั้น
ใช่ ประมาณน่าจะ16
16
ได้16 กำลังห้าวห้าว
อ๋อ แล้วดื่มเยอะไหมจำได้ไหมดื่มไปแก้วหนึ่งสองแก้วหรือว่า
คือมันดื่มแก้วเดียวเหรอครับใช่
ก็คือยังคออ่อนอยู่ยังเด็กอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ไม่มันกินแก้วเดียวอยู่แล้วเบียร์ มันไม่สามารถที่ใช่ครับ
อ๋อดื่มทีละแก้ว แล้วดื่มมาเยอะแบบปริมาณดื่มตอนนั้น
เยอะเยอะหลายขวดหลายขวดหลายขวด
คือดื่มครั้งแรกก็ดื่มหลายขวดเลยใช่ไหมครับ
ใช่แต่ถามเป็นแก้วไม่ได้นะแก้วมันกินแก้วเดียว
อ๋อ
คุณต้องถามผมเป็นขวดเออคุณหมดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้ได้ขออภัยครับผมได้ได้ครับทีนี้เนี่ยต้องถามพี่ไก่ว่าเครื่องดื่มที่ชื่นชอบกันมันจะมีเหล้าเบียร์ไวน์
อืม
พี่กายชอบอันไหนที่สุด
ส่วนตัวก็คือ ถ้ายุคนั้นชอบเบียร์เพราะว่าตอนนั้นคือกินเบียร์ได้แต่กินได้แค่ขวดเดียว
อ่า
คือ
อ๋อ
งบน้อยสมัยเรียนใช่ไปกินเหล้าเสือเหล้าอะไรเงี้ยอิลีเททาตามภาษา
งบน้อยสมัยเรียนก็ <laughs>
ถูกๆอย่างเงี้ยกิน
แบบว่าซับยัง
เหล้าเสือโค้งเงี้ยอะไรเงี้ย
น้อยอยู่ฮะ อ๋อ
กวนๆทานหารกันคนละ20 บาทเนี่ยโหได้แล้วกักหนึ่งอย่างเงี้ย
อ๋อคือเบียร์คือมันก็ราคาแบบมาตรฐานนะฮะ
ใช่มาตอนนั้นถามว่ามันถูกไหมมันถูกนะแต่ตอนนั้นเราได้โรงเรียนตังไปโรงเรียนน้อย80
มาตรฐานคนไทย
บาทเนี่ย
อืมก็เรายังซับน้อยด้วยใช่ไหมฮะ
ก็ อ่ะเอออะไรอยากกินอยากใช้ไถ
ถ่ายเงิน
ถ่ายเงิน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 พวกไง
ถ่ายเงินเพื่อนใช่ไหมครับอ๋อ ถ่ายเงินพวกอ๋อ ดี
เขา
เมาครั้งแรก
แล้วมันจะมีช่วงวาร์ปสอง วาร์ปสอง
<laughs>
วาร์ปสองก็กินกับที่บริษัทแหละครับกินบริษัทก็
อ๋อ
ไอเราไม่รู้ว่าคือเรารู้ว่าเออเหล้ามันแรงหมดแต่ไม่รู้ว่าไอเหล้าแบบ
เออ
ถึงแสนสมเนี่ยมันเป็นเหล้าคนไทยใช่ป่ะคือปกติเราไม่กินอยู่แล้วไม่กินอยู่แล้วรสชาติแม่งห่วยแตกแต่วันนั้นพอเดินพอดีแบบว่าเพื่อนแม่ง
ครับ อืม
ที่ทำงานมันเป็นสายกินแสนสม เรากินอย่างอื่นไม่ได้เพราะมากุนเดียวกันกินไปกินมาแม่งไม่เมา
อ๋อ
ก็กินแม่งไปเถอะกินไปมัน7-8 ขวดตัดภาพไปทีเนี่ยอยู่เงี้ย แม่ต้องลากเข้าไปนอน
อันนี้คือว่าเมาที่สุดเลยไหม
เมาที่สุดคือผมมามีเคสหนึ่งนะที่แบบว่าผมเคยพาผู้หญิงมา แล้วแบบว่าคือกินเหล้ากันอะไรเงี้ยแล้วมันเปิดห้องกันอะตื่นขึ้นมาปุ๊บเขาบล็อกเฟซบล็อกไลน์บล็อกคือบล็อกทุกอย่างเลยพอไปเปิดห้องปั๊บผมหลับใส่อะเข้าใจไหมว่าเพราะว่าผมเมามาก
อ๋อ <laughs> คือเหมือนว่าเราไม่มีอารมณ์แล้วเราไม่มีสติแล้ว
เออกูหลับเลยหลับทิ้งแม่งเลยตอนนั้นเช้ามาแม่งไปคุยกูเลยไอ้เหี้ยแม่งบอกบายกูเลยอ่ะยังไงไปไปไป
ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> โอ้ โอ้สุดยอดนะผมนะ เวลาพี่กายเมาเนี่ยแบบ เป็นคนที่แบบก็ไม่อ้วก
เป็นคนเมาแล้วงอแงไม่ห้าวไม่อะไรไม่งอแงใช่ไม่งอแงคือแบบจะงอแงจะหลับอย่างเดียวอะไรเงี้ย
ไม่ห้าวอะไรคืองอแง อ๋อจะหลับหลับอย่างเดียวเลยปกติดื่ม
ใช่ ใช่เป็นคน
ดื่มผสมไหม
แล้วแต่บางโอกาส
แล้วแต่บางโอกาสอยู่ที่เงินด้วย
บางโอกาสบางโอกาส ใช่อยู่ที่ว่าเรามากับกลุ่มเพื่อนถ้าว่า
<laughs> อ๋อ
ไอ้กลุ่มเฮลเฮลเราแม่งกระเป๋าตังค์น้อย
อ๋อ
แม่งจะกินเบียร์เพราะว่าไม่เปลืองค่ามิกเซอร์ แม่งกินเมากึ่มๆแล้วนั่นเมากึ่มๆแล้วตอนนี้เมากึ่มๆแล้วเมาด้วยกันมาด้วยกันหลอย
มาด้วยกัน ไปเล่าต่อเบียร์หมดแล้วเบียร์เล่าต่อ
<laughs> หลอย จามจามไป จามจามไป
ก็คือว่าไปประหยัดงบใช่ไหม
บินแยกบินแยก
<laughs> ประหยัดงบใช่ไหมเข้าใจหน่อย
บินแยกเอาหน่อยเอาหน่อยเพื่อนแม่งกินเบียร์เอากินกันด้วยเรากินเหล้าอยู่อะแล้วแต่สถานการณ์ผมตอบไม่ได้กันใช่
<laughs> อ๋อ แต่คือแล้วมีความคิดเห็นยังไงถ้าเกิดเราดื่มผสมมันจะเมามากกว่าดื่มปกติ <laughs> มันเมาใช่เพราะมันอาจจะตีกันมันตีกันอันนี้เรื่องจริงใช่ไหมฮะ
แม่งเมาที่บ่ายเลย <laughs> แม่งเมาเหมือนกันอะ ใช่ ใช่เรื่องจริง
เคยเกิดเหตุการณ์อันตรายจากการดื่มไหมแบบว่ารถเมาแล้วขับมอเตอร์ไซค์แล้ว
อันตรายการดื่ม หลับในเคยครับเคย
รถชนหรือว่าอะไรเงี้ย
ตรงนั้นเคย ตอนนั้นดับในไปชนเบนซ์
โอ้โห
ตอนขับเคนาชนเบนซ์ในซอยเลยคือเนี่ยแถวแถวน้ำมินครับผมขับไปแบบแล้วหลับในอะด้วยความที่เราแบบหลับในปุ๊บเราเลี้ยวแบบมันเข้าไปในซอยอะไปชนรถเขาอยู่หน้าบ้านอะเข้าใจปะ
เออ <laughs>
เข้าใจปะเหี้ยตื่นมาผมก็งงกันเหี้ยอะไรวะเนี่ยอยู่ดีมันอยู่หน้าบ้านได้ไหมเนี่ย
โอ้โหแย่มากครับเนี่ย เอาก็แบบอันตรายนะจริงๆคือ
อะไร 50,000 50,000ตอนนั้น 50,000ยิ้มละ50,000
โอ้โห
เหี้ยแน่
<laughs> เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะพี่กายนะเวลาเราเมาก็ไม่ควรขับอะง่ายๆมันไม่รู้ว่าคือเราเสีย
ใช่ใช่ ไม่ควรดีกว่าถ้าพูดถึง
แค่ค่าดื่มไม่เท่าไหร่แต่เสียจากอุบัติเหตุที่หนักกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ รู้ตัวเองดีสุด
เออใช่เพราะว่าเบียร์ขวดละหลักสิบเนี่ยเหล้าขวดหลักร้อยเนี่ยไม่คุ้มถ้าโดนนี่ก็หลายหมื่น
ใช่ อืม คือกินอะไรคือกินเหล้าหรือไปเที่ยวผมแนะนำว่าพยายามไปหา
ใช่
roommate หา roommate คือหาเพื่อนที่คอยไว้ใจได้หรือว่าไปด้วยกันอะไรเงี้ยเคยหลับในอยู่คือตอนนั้น ผมจะเป็นคนขับบิ๊กไบค์แล้วด้วยความที่เราขับบิ๊กไบค์ปุ๊บเราออกรถที่เป็นรถแบบเหมือนกับสกูตเตอร์แบบว่ารถที่แบบ auto แล้วมันทำให้เราแบบว่าตอนนั้นเรากลับจากชลบุรีแล้วยังไม่นอนแล้วก็ไปเที่ยวเพื่อนไปดื่มร้านสอง
อ๋อ รถ สบายหลับขับ อ๋อ ก็ดื่มมา อืม
แล้วด้วยความเอ้ยหยุดเอ้ยพอเอ้ยไม่มีไม่มีใช่คือใช่ประมาณนั้นใช่ไม่มีเบรกก็คือรู้เราก็ผ่านมาแล้วก็เลยเอ๊ะนึงนะ
ก็คือดื่มกระจุยเละไม่มีเบรกครับผม <laughs>
แล้วด้วยความเพลียมันก็แบบว่า ธรรมดาใช่ป่ะแบบคือเราก็หลับในตื่นขึ้นมาอีกทีรถแท็กซี่อยู่ข้างหน้า
โอ้โห
เรา หักหลบ
แล้วล้มไหมฮะ
หักหลบคือเฉียวนิดเดียวเฉียวนิดเดียว
เฉียวถ้าเกิดชนนี่คือโอ้โหอันตรายครับ
คือชนใช่คือเราตื่นมาก่อนไง
ปกติเมาแล้วขับเร็วไหม
มันคันเร่งค้างต้องตอบก่อนว่าคน
คันเร่งค้าง
ขับรถหลับในอ่ะมันไม่ใช่ว่ามันจะเร็วไม่เร็วเราไม่รู้
ไม่รู้ความเร็ว
ไม่รู้ความเร็วแต่ที่รู้ว่าตื่นขึ้นมามันจะเจออะไรอยู่ข้างหน้าดีดวงเราไม่ไปแต่ตอนนั้นมันอายุ25ด้วย
โอ้ ดวงดีอะ อ๋อ
คือมันเป็นเพศ
นี่ก็ล่าสุดนี่ที่ผ่านมาใช่ไหมโอ้โห
ใช่ใช่ที่ผ่านมาเลยเทไปหมดเลยชีวิต
โชคดีพี่กายนี่นะ
ไอ้เลยเทหมด
แล้วมีเหตุการณ์อื่นอีกไหมฮะเพิ่มเติม
มีแค่ว่า ผู้หญิงเดินมาถาม ห้องน้ำอยู่ไหนคะผัวแม่งเดินมาต่อย เออเหตุการณ์งานผมมี
<laughs> ผู้ชายจะมาต่อยไปเลย
เออ
แค่นี้แค่นี้จริง
แม่งก็เดินมาต่อย เออจริง
มันไม่เกี่ยวกันเมาแล้ว
จริงแม่งต่อยผมแรงมาก
โอ้โห
โคตรแรงเลยจบด้วยคำว่าผมขอโทษครับ แค่นั้นแหละจริงๆไม่สู้
สู้กลับไหม ตอนนั้นเมาใช่ไหม
อื่นในที่มึงต่อยกูทำไมเนี่ย อารมณ์แบบมึงต่อยกูทำไมอ่ะพี่ต่อยผมทำไม
<laughs> อ๋อ อันนี้นานยังเหตุการณ์นี้นานยัง
นะก็ถามว่า3-4 ปีอะสมัยตอน 20 กว่า
10 ปี เออทีนี้ถามพี่กายเวลาดื่มเมาเนี่ย แฮงค์ไหมแฮงค์บ้างไหม
แฮงเคยแฮงมากสุด
เคยแบบเอาหนักสุดอะ
หนักสุด หนักสุดคือผมอะ <laughs> เป็นคนขับรถหกล้อสมัยก่อนนะ
อ๋อครับ
สมัยก่อนขับรถสไลด์ไอ้รถแข่ง
อ่า อืม
อะไรเงี้ยแล้วเป็นคนแบบว่า ตื่นมาแล้วแบบตื่นมาตอนนั้นแบบอารมณ์แบบ คือปาร์ตี้อ่ะคือก็ไปนอนห้องผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ใช่ป่ะเออแล้วตื่นมาแฮงแบบเดินไปหัวทิ่มอ่ะแต่คุณด้วยความแบบจิตเราแม่งไปแล้วอ่ะ
อ๋อ <laughs> คือ ใจสู้ใจสู้
ใช่แต่ใจคือร่างกายแม่ง
ร่างกายไม่ไหวแล้ว
แบบหยิบเสื้อผ้าหยิบอ้าวเฮ้ยเอ้ยแม่ง
<laughs>
เราก็นั่งโหลดแบบประมาณ15 นาทีอ่ะ
เออ โอ้โห
15 นาทีเลี้ยวเข้าห้องน้ำเลยยันแม่เปิดฝักบัวเลย
<laughs>
<laughs> ล้างหน้าก่อน
เออแล้ววิธีการแก้แฮงก์ของคุณกายนี่คือยังไงครับดื่มคือต้องดื่มน้ำหรือว่าต้องกินกินข้าวหรือว่า
นอนนอน
คือนอนพักเลย
<laughs> อยู่เฉยๆ
ปกติครับเวลาสมมติถ้าเราเมาเนี่ยพี่กายแบบมีวิธีการแก้แฮงก์ยังไง
คือมัน ก็ต้องไปทำงานถามว่าแก้ไขยังไงก็ทางที่ดีเขาแนะนำกันมาว่าอ้วกคือถ้ามันไม่ไหวอ้วกเลยคือเก็บไม่ไหวอ้วกเลยจริง
ช่วยได้จริงอันนี้ช่วยได้ใช่ไหม
ช่วยได้อ้วกดีขึ้นแต่มันก็ทำให้เราดูอ่อนแอแต่ไม่เป็นไรเราก็อ่อนแออยู่แล้ว <laughs> อ้วก
แล้วปกติอ้วกไหมเวลาเมาก็อ้วกใช่ไหมอ๋อถ้าเมาไม่ได้มากถ้ายังรู้ตัวว่าตัวเองไหวก็คือไม่ได้อ้วก
อ้วกอ้วก ใช่ใช่ประมาณนั้น
ก็คือไปนอนพักผ่อนเดี๋ยวก็หายเองแต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามัน
อืม
หนักและมันไม่ไหวจริงๆก็ต้องยอมอ้วกออก
อืม ใช่ต้องหาอะไรร้อนๆกินอะไรให้มันดีขึ้นใช่
หาอะไรร้อนกินนะอ๋อโอเคก็เป็นวิธีการแก้แฮงก์นะครับผม
อย่าไปกินชาเย็น
เรื่องจริงเหรอเนี่ย
เรื่องจริงเต็มหน้าร้านแล้วอ้วกอ่ะ
ทำไม
<laughs> ไม่รู้ว่าไปด่าอะไรแม่งไปศึกษามาเขาบอกแพ้นมคนแบบว่าคนแหงแพ้นม ไว้เนี่ยผมไม่รู้นะว่าจริงหรือเปล่า
อ๋อเคยคิดแบบว่า อนาคตข้างหน้าเนี่ยผมถามแบบ จะเลิกไหมส่วนตัวคือไม่ได้มันเป็นสิ่งที่เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตพี่เลยไหม
มันเลิกไม่ได้ ต้องพูดว่ามันเลิกไม่ได้ มันเป็น contact ในชีวิตต้องพูดว่ามันเป็นสีสันของชีวิตมากกว่ามันไม่ได้แบบว่าถ้าคุณไป anti เรื่องเนี้ยคุณก็อยู่แค่โลกของคุณ
อืม
พอวันหนึ่งคุณโตขึ้นคุณจะไม่รู้ว่าโลกอ่ะมันกว้างไปขนาดไหนแล้วคุณก็คิดว่าไอ้เหี้ยไปเที่ยวต้องไปกินร้านเหล้าให้เมาแต่จริงๆคุณไม่รู้หรอกว่าการไปร้านเหล้าแต่ละที่อ่ะมัน อรรถรสมันแตกต่างกันร้านเหล้าเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่ร้านเหล้ามันมีทั้งแบบร้านอาหารปนไปด้วยอะไรใช่ประมาณนั้นทำให้เราแบบถ่ายรูปทำให้ผ่อนคลายตัวเองมากขึ้นใช่
มีหลายแบบใช่ไหมครับ ปกติเที่ยวเนี่ยระหว่างร้านนั่งชิล ผับหรือว่าดื่มกับเพื่อนๆที่บ้านอย่างเงี้ยพี่กายชอบดื่มที่ไหนมากกว่ากัน
ผมเป็นคนชอบร้านพีอาร์นะส่วนตัวผมเป็นคนชอบร้านพีอาร์ด้วยความที่แบบผมเป็นคนขี้เล่น แม่งสนุกเวลาเราเล่นแบบว่าเรามีแบบมุกเมิร์เข้ามาใน แบบว่า
อ๋อ
ประมาณเนี้ยแล้วแต่แล้วแต่แบบว่าคือผมโตขึ้นเดี๋ยวนี้โตขึ้นแล้วก็ชอบร้านชิวๆเล้าเลอะไปผมก็ไปตีป้อมมาหมดแล้วเองผมไปกวาดตีป้อมมาหมดแล้ว
<laughs> อ๋อครับคือไปมาหมดทุกที่อะ
ยุคนั้นอ่ะ ใช่ไปหมด
ตั้งแต่ดื่มครั้งแรกก็คือตอนมสามใช่ไหมครับ
ใช่มาสาม
คืออายุเรามากขึ้นเนี่ยเราได้มีการพัฒนาการดื่มแล้วไหมแบบคอแข็งขึ้นไหม
คือผมอะผมจะเป็นคนอยู่อย่างหนึ่งที่ว่าคือผมเป็นคนที่เที่ยวตั้งแต่เด็กๆแล้วมันค่อนข้างที่อิ่มตัวผมเที่ยวตั้งแต่ตอนที่
เชื่อเรื่องนี้ไหม
เขาอายุออกกฎหมายมาว่าเด็กอายุ18ต่ำกว่า18ห้ามเข้าร้านเหล้าแล้วพอผม18ปั๊บแม่งเปลี่ยนเป็น20 ห้ามเข้าร้านเหล้าไอ้ยุคนั้นอะจำได้ฮะแล้วทีผมก็คือคล้ายๆว่าผมเที่ยวผับตั้งแต่18ใช่แล้วแบบว่าคือแบบก็เลยเทมาตั้งแต่ถึง20ก็เลยอิ่มตัวพออิ่มตัวแล้วเข้าโหมดทำงานก็คือแบบทำงานก็ถามว่า
อ๋อ อ๋อ ใช่ครับใช่ครับก็คือทันกันอยู่ คอแข็งขึ้นไหมเดี๋ยวผมถาม
มันไอคอแข็งในที่นี้คือ
คือปริมาณการดื่มอะเพิ่มขึ้นไหมว่าการ
อ่าถามคอแข็งขึ้นไหม
อ่า
ก็มีบ้าง
พี่กายเนี่ยที่ผ่านมาก็คือว่าเป็นคนก็ดื่มมาโดยตลอดใช่ไหมครับผม
ใช่
เออเวลาเมาแล้วเรารู้สึกมีความสุขกว่า ปกติไหม ถ้าเราเมาเราจะมีความสุขมากมากไหม
คือเมานี่ในณที่นี้คือ
ในความรู้สึกของเราอะ
ต้อง คือประเด็นคำว่าเมามันแบ่งแยกได้หลายประเภทมาเมาคือเมาหัวทิ่มเมาคือเมาแบบกินไป
อืม
เมาหักเมาอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายประเภทแต่ถามว่า
มีหลายประเภทใช่ไหม
ในการดื่ม การดื่มของตัวเรามันสนุกไหมผมว่าสนุกสนุกที่ว่าเราได้แชร์ประสบการณ์กันอะไรเงี้ยเราได้แบบว่าวิเคราะห์แบบว่าเฮ้ยมีเรื่องพูดคุยกันมากมายอะไรเงี้ยใช่
อืม อืม มากมายก็คือเป็น
เราไม่
ช่วยบิวอารมณ์ช่วยหลายอย่างใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับคือเราไม่รู้ว่าสมมติว่าเพื่อนลงเฟซอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแบบแม่งกินเหล้าโอ้ชีวิตมึง happy นู่นนี่นั่นมาเจอเราเฮ้ยเพื่อนแม่งแย่ว่ะขอวิธีการแก้ไขปัญหาชีวิตหน่อยนะ
<laughs>
ผมพูดถึงว่าเออส่วนมากก็เป็นอย่างเงี้ยคือเพื่อนเรามันก็เป็นอย่างเงี้ยด้วยที่ว่าเราผ่านจุดนั้นมาแล้วเราก็มาแชร์ให้เพื่อนฟัง
อ่า <laughs> เพื่อนๆฟังครับผมฝากถึง
อ่า
น้องๆแล้วกันที่แบบว่ากำลังเหมือนเข้าสู่วงการการดื่ม
อืม
แรกๆแบบมาใหม่เลยเป็นเด็กมัธยมอยากจะเข้าสู่วงการเริ่มต้นดื่มเงี้ยอยากจะแนะนำยังไงกับเด็กๆทางบ้านครับผม
แนะนำนะครับคือการดื่มสุรามันไม่ดีเรื่องจริงแต่กินให้มันรู้อ่ะโอเคอยู่
ครับ อืม
แต่ คือสิ่งพวกเนี้ยมันไม่ดีหรอกครับถ้าคิด จะลองหรือคิดอะไรเงี้ย แต่ถามว่าถ้าเอามาใช้ในประโยชน์ที่แบบว่าทำให้เราหายเครียดหรือว่าคือมันบอกคุณสมบัติของมันได้แต่เราไม่สามารถที่จะรู้ว่าคุณสมบัติมันได้ยังไงบ้าง
เออครับ
มึงต้องลองไปแดกไอ้สัตว์
<laughs> สุดท้ายผมทีนี้ให้ฝากไว้ถึงน้องๆเนาะว่าการดื่มก็คือดื่มอย่างพอประมาณอย่างที่พี่กายบอกไว้ข้างต้นเนาะ
ครับ ใช่
มีอะไรอีกเพิ่มเติมแนะนำไหมสุดท้าย
ระวังการใช้ชีวิตแค่นั้นเองโลกสมัยนี้โหดร้าย
ในชีวิตเนาะ อืม
การใช้ชีวิตก็คิดดีๆ เวลาออกจากบ้านก็คิดว่าจะไปไหนไปไหนไปไหนไม่ใช่ว่าตามคนอื่นมาก
อ่า
เดินทางตัวเองดีสุด
โอเคครับผมก็ยังไงขอบคุณครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับเดี๋ยวผมขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ครับขอบคุณพี่กายมาก
ครับสวัสดีครับ